สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคม เงินเยียวยายังไม่เข้า เช็คเลย แก้ไขยังไง รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ อัปเดตเยียวยาล่าสุด ประกันสังคม กรณีกลุ่มที่เงินยังไม่เข้า แก้ยังไง เช็คความคืบหน้า โดยติดตามอัปเดตเยียวยาล่าสุดนะคะ ประกันสังคม กรณีกลุ่มที่เงินยังไม่เข้านะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ท่านเทียนรัตน์ นวมารัตน์ โฆษกกระทรวงแรงงานนะคะ ฝ่ายการเมืองเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน ตามโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิง และผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักร้อง นักดนตรี ศิลปินในสถานบันเทิงนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ล่าสุดค่ะ ก็ได้รับรายงานจาก สำนักงานประกันสังคมนะคะ ว่าขณะนี้ค่ะ ก็ได้โอนเงินเยียวยาให้กับบุคคลกลุ่มดังกล่าวไปแล้ว รวมทั้งสิ้นจำนวน 100,000 กว่ารายนะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 500 ล้านบาท โดยเรามาดูสาเหตุกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมกลุ่มที่เงินยังไม่เข้ามีสาเหตุดังนี้ ข้อแรกนะคะ ตกหล่นกรณีโอนเงินไม่สำเร็จจากสาเหตุต่างๆ อีกจำนวนหนึ่ง ข้อ 2 ค่ะ ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหายังไม่ผูกพร้อมเพย์นะคะ กับเลขบัตรประชาชน ข้อ 3 มีบัญชีปิดไปแล้วค่ะ และที่เหลือก็ไม่มีบัญชีทำให้ผู้ประกันตนยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาดังกล่าว โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็ได้ขอย้ำให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาที่ลงทะเบียนไว้นะคะ แล้วแต่เงินยังไม่เข้าให้เร่งตรวจสอบบัญชีธนาคารว่าได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไว้หรือไม่ หากยังให้เร่งดำเนินการโดยด่วนนะคะ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์เยียวยาอย่างครบถ้วนหน้า จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคม เงินเยียวยายังไม่เข้า เช็คเลยต้องแก้ไขยังไง ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ